ในวันนี้นะคะมาฟังกลยุทธ์และคำแนะนำด้านการลงทุนในทองคำกันค่ะแขกรับเชิญประจำช่วงนะคะคุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ YLG อยู่ในสายแล้วคุณเบนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
สถานการณ์ราคาทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
ทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ขึ้นไปทดสอบไฮของสัปดาห์บริเวณ 1,933 ในวันจันทร์
ค่ะ
หลังจากนั้นทองก็มีการย่อตัวลงมาค่ะคุณแพรวหลักๆมี2เรื่องที่กดดันทองนะคะเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของความล่าช้าของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังของสหรัฐค่ะอย่างที่เราทราบกันดีว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ช่วย hedging หรือว่าป้องกันความเสี่ยงเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็การอ่อนค่าของสกุลเงินนะคะดังนั้นความล่าช้าของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังก็ทำให้ตลาด คาดการณ์นะคะว่าเม็ดเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะล่าช้าออกไปอีกก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่บั่นทอนความต้องการทองไปด้วยนะคะ
ค่ะ
เรื่องที่สองที่กดทองมาในวันศุกร์ค่ะคุณแพรวคะจะเป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนต้านโควิด
ค่ะ
-19 เพราะว่าไฟเซอร์นะคะที่เขาร่วมกันพัฒนาวัคซีนร่วมกับไบโอนเทคของเยอรมนีเนี่ยออกมาระบุว่าทางเขาน่าจะได้ ข้อมูลเบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับความปลอดภัยของวัคซีนเนี่ยอย่างเร็วสุดคือภายในสัปดาห์ที่3ของเดือนพฤศจิกาหลังจากนั้นในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเขาก็จะมีการขออนุมัตินะคะการใช้วัคซีนแบบฉุกเฉินกับอย.สหรัฐซึ่งถ้าหากว่าไทม์ไลน์เป็นแบบนี้จริงก็ก่อให้เกิดความหวังค่ะว่าสหรัฐอาจจะเริ่มมีวัคซีนใช้นะคะก็คืออย่างเร็วสุดภายในสิ้นปีนี้หรือเดือนมกราปีหน้าค่ะความหวังเหล่านี้ก็เลยบั่นทอนความต้องการทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มเติมทำให้ทองนะคะมีการย่อตัวลงมาค่ะณขณะนี้เองก็ยังเคลื่อนไหวนะคะอยู่บริเวณ
ค่ะ
1,900 เหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้เชื่อได้ว่าทองคำจะแกว่งตัวในกรอบค่ะกรอบแนวต้านเนี่ยยังอยู่บริเวณ 1,933 เป็นกรอบใหญ่นะคะในขณะเดียวกันค่ะกรอบแนวรับนะคะก็อยู่บริเวณ 1,882 เชื่อได้ว่าจะมีข่าวในสัปดาห์นี้ที่รออยู่แล้วก็อาจจะทำให้ทองเนี่ยทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งแล้วจะทำให้ภาพรวมการเคลื่อนไหวของทองชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
แนวรับนี่อยู่ที่เท่าไหร่นะคะคุณเบญจมาคะ
1,882 ค่ะซึ่งเป็นโลของสัปดาห์ที่แล้วค่ะคุณแพรว
ค่ะสัปดาห์นี้มีปัจจัยอะไรที่นักลงทุนต้องตามเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้มีเยอะมากนะคะเอาเรื่องแรกก่อนค่ะจะเกิดขึ้นในวันนี้จะเป็นการแถลงการนะคะของประธานเฟดเจอโรมพาวเวลค่ะประมาณ
ค่ะ ค่ะ
1 ทุ่มของวันนี้ก็ต้องติดตามว่าจะมีการพูดถึงเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินหรือเปล่านะคะนอกจากนี้ค่ะสัปดาห์นี้สิ่งที่ตลาดกำลังรอดูนะคะก็คือความคืบหน้าเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังของสหรัฐค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ นางแนนซี่เพโลซีเนี่ยซึ่งเป็นประธานของสภาล่างสหรัฐออกมาขีดเส้นตายนะคะว่ามีเวลา 48 ชั่วโมงหลังจากนี้ที่ทำเนียบขาวกับทางพรรคเดโมแครตจะสามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังรอบใหม่ได้ ถ้าภายใน 48 ชั่วโมงนี้ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้ ก็เรียกได้ว่าความหวังที่จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังก่อนหน้าการเลือกตั้ง 3 พฤศจิกายนนี้ก็จะริบหรี่ค่ะคุณแพรวซึ่งจะเป็นปัจจัยกดดันทอง
ค่ะ
กลับกันถ้าหากว่าภายใน 48 ชั่วโมงนี้ ทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังรอบใหม่ได้ ก็จะเป็นปัจจัยหนุนทองเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าข่าวนี้จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทองทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีการดีเบตนะคะ ระหว่างผู้ชิงประธานาธิบดีสหรัฐในวันศุกร์นี้ตามเวลาไทยประมาณ
อืม
8 โมง ก็มีหลาย ๆ ปัจจัยที่อาจจะทำให้ทองสัปดาห์นี้มีความเคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนค่ะ
แสดงว่าก็ ดูตามกรอบคือลงทุนตามกรอบที่ให้ไว้แล้วก็ประกอบกับปัจจัยต่างๆนี้มันอาจจะส่งผลต่อทองด้านใดด้านหนึ่งด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะยังเน้นว่าควรจะลงทุนในกรอบ เพราะว่าข่าวต่างๆเนี่ยคาดการณ์ได้ยากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นได้ทั้งปัจจัยลบแล้วก็ปัจจัยบวกกับราคาทองคำทั้งสิ้น
อืม
แต่จะเห็นได้ว่าถ้านักลงทุนเนี่ยมีการเข้าซื้อว่าทองคำมีการลงมาทดสอบกรอบด้านล่าง
ค่ะ
แล้วก็ทำกำไรระยะสั้นเมื่อทองคำมีการทดสอบกรอบด้านบน ก็จะสามารถทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเล่นรอบได้ค่ะหลาย ๆ รอบภายในสัปดาห์ด้วยนะคะ เพราะว่าเบื้องต้นทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างอยู่ในกรอบไซด์เวย์ค่ะ แต่ที่สำคัญด้วยความที่ข่าวมีบทบาทสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของทองเนี่ยการตั้ง
ค่ะ อืม
stop loss สำคัญมากนะคะ แล้วก็ควรจะติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด เพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วมากค่ะคุณแพรวคะคือคำพูดหรือทวิตเตอร์เพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้ทอ่งเคลื่อนไหวผันผวนได้
ค่ะ ใช โอเคได้ค่ะคุณเบนวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ